สวัสดีครับ มาพบกับผมปอโตโยต้าจากช่อง Toyota How to นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบเจ้า Yaris Hatchback รุ่นสปอร์ตคือรุ่นเริ่มต้นนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งที่ขยับขึ้นมาคือรุ่น Smart ราคาแตกต่างกัน 60,000 บาท รุ่นไหนคุ้มค่ากว่ากัน เล่นควรเล่นรุ่นไหน คลิปนี้มีคำตอบให้ เชิญรับชมครับ เรามาเริ่มดูความแตกต่างที่ภายนอกก่อนเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าในรุ่น Smart เนี่ยครับจะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพร้อมระบบ Follow Me Home แล้วก็มี Daytime ให้ ส่วนรุ่น Sport เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แหละครับ แต่จะไม่มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไม่มี Follow Me Home และไม่มี Daytime นะครับ และอย่างที่ 2 ครับ ที่มาดูกันก็คือที่ปัดน้ำฝนนี่ในรุ่น Smart ที่ปัดน้ำฝนนี่สามารถหน่วงเวลาได้ แต่ในรุ่น Sport เนี่ยก็เป็นก้านปรับระดับความไวเฉยๆนะครับ ไม่สามารถหน่วงเวลาได้นะฮะและอย่างที่ 3 ครับ กระจกบังลมหน้านะครับ ในรุ่น Smart เนี่ยฮะนอกจากเป็นระบบอัดซ้อนนิรภัยแล้วยังมีระบบ Acoustic Glass นะฮะช่วยลดเสียงรบกวนภายนอกเข้าในห้องโดยสาร ซึ่งแตกต่างจากรุ่นสปอร์ตครับ รุ่นสปอร์ตนี่จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยเฉยๆนะฮะไม่มี Acoustic Glass และนี่ครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างในรุ่น Smart จะเป็นสีดำเงา ส่วนสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ อย่างคันนี้เนี่ยรุ่น Smart สี Cement Grey นะฮะตัวรถ Cement Grey กระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกระจกมองข้าง แล้วก็ฟังก์ชันคือตัว Smart เนี่ยกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า ส่วนถ้าเป็นตัวสปอร์ตกระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าครับ แต่ว่าพับยังเป็นพับมือนะฮะต้องผลักเข้าไปแบบนี้นะ และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่น Smart เนี่ยจะมีระบบ Smart Entry นะครับ ล็อกและปลดล็อกประตูโดยที่ใช้แค่กดปุ่มด้านข้างตัวรถแค่นั้นนะฮะไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมา ส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทปกตินะครับ ไม่มีระบบ Smart Entry ตัวนี้นี่เปิดประตูเข้ามาภายในครับนี่สิ่งแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยภายในก็คือเรื่องของวัสดุหุ้มเบาะครับ รุ่น Smart วัสดุหุ้มเบาะจะเป็นหนัง PU แบบนี้นี่นะฮะหนังแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตครับก็จะใช้วัสดุหุ้มเนี่ยเป็นผ้าสีดำนะโทนสีเดียวกันแหละ แต่ว่าวัสดุที่หุ้มแตกต่างกัน และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของเบาะ ในรุ่น Smart นะครับก็คือนอกจากเป็นเบาะหนัง PU แล้วเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยยังสามารถพับเก็บได้แบบ 60-40 แบ่งกันไปนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับพื้นที่ 40% นะครับอีกฝั่งหนึ่งพื้นที่ 60% นะครับก็พับเก็บแบบแยกได้นะครับให้ความอเนกประสงค์มากขึ้นซึ่งถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตก็พับได้นะแต่การพับของเขาจะพับแบบ 100% คือพับเบาะลงมาทั้งชิ้นเลยนะฮะอยากได้พับแบบนี้ก็ต้องรุ่น Smart เท่านั้นนะครับ เรามาดูข้างในต่อ นะครับ มาตรวัดก่อนเลย ในรุ่น Smart ที่เราดูอยู่นี้คันนี้นะครับมาตรวัดจะเป็นแบบเรืองแสง Optitron นะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกไม่ได้เรืองแสงนะครับ ในรุ่น Smart พวงมาลัยนี่มาดูนะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ รุ่น Smart จะได้พวงมาลัยหุ้มหนังส่วนรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนวัสดุก็คล้ายๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ นะครับมีแผงหุ้มประตูนี่อยู่นี้ นะครับดึงมาให้ดูใกล้ๆนะครับแผงหุ้มประตูในรุ่น Smart นี่บุนุ่มมานะครับบริเวณนี้นะฮะแล้วก็เดินด้ายสีเทาส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตครับตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นวัสดุ แข็งแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้า นี่ครับอยู่ตรงนี้ ในรุ่น Smart ก็จะเป็นสีดำเงา piano black แบบนี้นะครับก็ให้ความหรูหราความสวยงามส่วนถ้าเป็น รุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีดำนะฮะสีดำที่ไม่ได้ดำเงาแบบนี้ นะครับ รวมถึง ฐานเกียร์ครับ นี่เรามาดูฐานเกียร์กัน นี่คือฐานเกียร์ในรุ่น Smart เป็นไงฮะ เป็นสีดำเงา piano black นี่ให้ความหรูหรานะครับสวยงามนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินซาตินนะครับนี่ ตัดข้างใน นะครับนี่หัวเกียร์ก็นี่หุ้มหนังมานะครับและ ในรุ่น Smart ครับ จะมีกระจกนี่อยู่ด้านบนนี่ กระจกแต่งหน้านี่มีกระจกให้นี่นะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่และก็ฝั่งผู้โดยสารนี่รุ่น Smart มีมาให้นะครับ ส่วนในรุ่นสปอร์ตไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยและบริเวณกล่องเก็บ ของบริเวณคอนโซลกลางนี่เป็นที่เท้าแขนเนี่ยฮะ ไว้เท้าแขนเนี่ยในรุ่น Smart เนี่ยครับบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็เดินด้ายสีเทานี่ ก็ อยู่ในตำแหน่งพอดีเลยนะครับแล้วก็นุ่มด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับก็มีนะให้นะฮะแต่ว่าไม่ได้บุนุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ระบบติดดับเครื่องยนต์ เมื่อกี้เราพูดถึง Smart Entry เข้ารถปลดล็อกรถแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการติดดับเครื่องยนต์แล้ว มันก็จะมาคู่กันนะครับ มี Smart Entry แล้วนะครับ ก็มี Smart Key แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Engine Start Stop นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Push Start นะฮะ ติดเครื่องยนต์โดยการกดปุ่มนะครับ ดับเครื่องยนต์ก็กดปุ่มนี้โอเค แล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดนะฮะ นี่ หน้าจอ MID นะครับ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึง นะครับ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ก็มีมาให้ในรุ่น Smart เช่นกันนะครับ Sport นี่ยังไม่มีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เลยครับ ระบบ Infotainment นะฮะ ก็คือเครื่องเสียงนี่ หน้าจอแบบลอยตัว นี่เป็นลอยตัวแล้วนะ ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้จบในเครื่องนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตตัวเริ่มต้นของ Yaris เนี่ย เครื่องเสียงจะเป็นแบบฝังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลอยตัวแบบนี้นะก็ ขนาด 7 นิ้วนะในรุ่นสปอร์ต แล้วก็รองรับ Bluetooth FM AM แต่ยังไม่มีฟังก์ชัน Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ อยากได้หน้าจอลอยตัว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ต้องรุ่น Smart นะครับเนี่ยขนาด 8 นิ้ว อ่ะต่อไปก็คือในเรื่องของเครื่องปรับอากาศ นะครับ เครื่องปรับอากาศนี่ ในรุ่น Smart ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะครับนี่เป็นปุ่มเปิดปิด นะแบบนี้ควบคุมอุณหภูมิได้ต่ำสุด 18 องศา สูงสุด 28 องศานะหน้าจอเป็นแบบนี้ ส่วนถ้ารุ่นสปอร์ตก็จะเป็น แอร์แบบหมุนนะครับ หมุนแบบ manual อ่ะ เมื่อกี้พูดถึง Infotainment ตรงนี้นะครับ หน้าจอ 8 นิ้วเนี่ยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะ รุ่น Smart จะได้กล้องถอยหลังด้วยนะครับ รุ่นสปอร์ตจะยังไม่มีกล้องให้นะครับ รวมถึงระบบโทรออกด้วยเสียงนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรออกด้วยเสียงได้ แล้วก็มีปุ่ม นี่ รับสายนะครับ แล้วก็วางสายนะฮะจากพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือ กุญแจนะครับ นอกจากว่ารุ่น Smart เป็น นี่ เป็น Smart Key แบบนี้นะครับ Smart ยังมี ระบบ Immobilizer และสัญญาณขโมย TDS นะครับ ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Sport ซึ่ง กุญแจยังเป็นแบบรีโมทปกติ แล้วก็ไม่มี Immobilizer นะครับ Immobilizer คือระบบป้องกันการ Copy กุญแจนะครับ แล้วก็ระบบ TDS คือระบบสัญญาณการขโมยนะฮะ ก็จะมีอยู่ในรุ่น Smart Sport ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวล แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีข้างนอกอีกนิดนึงที่ซ่อนไว้อยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูตามไปดูกันครับ นี่ตามมา นี่อยู่ข้างล่างนี้ครับ เปิดมาแล้วนี่แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเนี่ย มีอยู่ในรุ่น Smart นะครับมีอยู่ในรุ่น Smart ซึ่งรุ่นสปอร์ตไม่ได้ใส่มาให้ตรงนี้จะเปลือยนะครับในรุ่นสปอร์ตอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดแล้วครับหมดแค่นี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ การดีไซน์และเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับความปลอดภัยเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆนะครับโอเค
ผมสรุปความแตกต่างให้อีกรอบนะครับระหว่างรุ่น Smart และรุ่น Sport ที่มีความต่างกันอยู่ 60,000 บาทนะครับเริ่มกันที่ภายนอกก่อนรุ่น Smart จะได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีระบบ Follow Me Home พร้อมไฟ Daytime ให้ซึ่งในรุ่น Sport จะไม่มีระบบพวกนี้นะฮะที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาก็จะมีอยู่ในรุ่น Smart เท่านั้นแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็อยู่ในรุ่น Smart นะครับกระจกบังลมหน้าของรุ่น Smart จะเป็นแบบ Acoustic Glass และกระจกมองข้างสีดำเงาปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างก็จะอยู่ในรุ่น Smart ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและกุญแจรีโมทพร้อมระบบ Smart Key และระบบ Smart Entry ก็จะอยู่ในรุ่น Smart เช่นกันนะครับ ส่วนภายในครับภายในของรุ่น Smart เราจะได้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำและเบาะหลังของรุ่น Smart ยังพับได้แบบ 60-40 ส่วนรุ่นสปอร์ตเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำและเบาะหลังพับแบบ 100% นะครับชิ้นเดียวรุ่น Smart จะได้ระบบ Push Start นะครับปุ่ม Start จากภายในรถส่วนรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นกุญแจไขแบบปกติรุ่น Smart จะได้กระจกแต่งหน้าคู่หน้านะครับรุ่นสปอร์ตจะไม่มีกระจกแต่งหน้าให้รุ่น Smart จะมีมาตรวัดแบบ Optitron เรืองแสงนะครับพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID ส่วนรุ่นสปอร์ตเป็นมาตรวัดแบบปกติไม่ได้เรืองแสงนะครับพวงมาลัยแผงข้างประตูฝากล่องเก็บของในรุ่น Smart จะหุ้มหนังมาให้นะฮะ ส่วนเครื่องเสียงเป็นแบบลอยตัว 8 นิ้วพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto ก็จะอยู่ในรุ่น Smart นะครับรุ่น Sport เป็นเครื่องเสียงแบบฝังนะครับขนาด 7 นิ้วไม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วก็แผงควบคุมสวิตช์กระจกไฟฟ้าสีดำเงาจะอยู่ในรุ่น Smart นะครับรุ่น Sport ก็จะเป็นสีดำปกตินะฮะไม่ดำเงาและ Air Auto ครับก็จะอยู่ในรุ่น Smart รุ่น Sport เป็น Air แบบหมุนนะฮะแบบปกตินะนี่คือทั้งหมดครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างรุ่นสปอร์ตและรุ่น Smart นะฮะค่าตัวแตกต่างกัน 60,000 บาท สิ่งที่ได้แตกต่างกันก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับดีไซน์ภายนอกดีไซน์ภายในรวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะฮะเรื่องความปลอดภัยนะฮะอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยทั้ง2เกรดรุ่นนี้มีแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น 60,000 บาทที่จ่ายไปนะครับก็จะได้เรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในที่แตกต่างกันและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับที่มีเพิ่มมากขึ้นหากคุณมองว่า 60,000 คุณจ่ายไปแล้ว ออปชันที่คุณได้เพิ่มมากขึ้น คุณชอบส่วนตัวนะครับ ก็ซื้อเป็นรุ่น Smart นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าออปชันที่เพิ่มขึ้นดีไซน์ที่ แตกต่างกันนะครับ ไม่ได้โดนใจคุณสักเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บ 60,000 บาทไว้ แล้วก็เลือกเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ